สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องเรียว ปาร์ตี้ชาแนลเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ มีเนื้อหา spoil นะคะ อืม คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหา spoil นะคะ แล้วก็สิบแปดบวกด้วย ไม่สิบแปดบวกหรอก นี่แล้วก็จะแล้วคำเตือน อันนี้ไม่ได้โฆษณาเขานะ อืมไม่ได้โฆษณาให้เขานะ เราจะมารีวิวเฉยๆ เข้าใจปะอืม นี่คือ Dettol นะคะ เจลอาบน้ำนะคะ เป็นเจลอาบน้ำ ปกป้องระงับกลิ่นกายได้ยาวสิบได้ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมงนะคะขี้เกียจ ชำระล้างแบคทีเรีย แบบการสะสมของแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้สารธรรมชาติมากกว่า แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สารทำความสะอาด สกัดจากพืชธรรมชาตินะคะ ผ่านการทดลองโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังค่ะ นี่ค่ะ มันเป็น Dettol นะคะ เจลอาบน้ำไฮเดร hydrating ติ่ง ติ้ง อุ้ย พร้อมกลิ่นเมลอนและแตงกวา